สองตัวนี้ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่ามี <coughs> มีหนึ่งสิ่งกับมีหลายสิ่งนะคะ There is คือมีสิ่งเดียว มีบางสิ่งบางอย่างแค่อันเดียวเท่านั้น There are คือมีบางอย่างหลาย ๆ อันหลาย ๆ สิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาฝึกทบทวนคำศัพท์พร้อมบอกความหมายไปด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นเซตของคำที่ 47 ถึง 105 ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ <coughs> ป่ะ เริ่มเลย Cloud cloud ก้อนเมฆ Sun sun พระอาทิตย์ Tree tree ต้นไม้ Squirrel squirrel กระรอก Butterfly butterfly ผีเสื้อ Swing swing ชิงช้าหรือเล่นชิงช้าก็ได้นะคะ Bench bench ม้านั่งยาว Seesaw seesaw กระดานโยกเยก Flower flower ดอกไม้ Ant ant มด Run run วิ่ง Sister sister พี่สาวหรือน้องสาว Sleep sleep Under under ข้างใต้ Fly a kite fly a kite เล่นว่าว Eat a hot dog eat a hot dog จะเป็น eat a หรือ eat a ก็ได้นะคะ Eat a hot dog กิน hot dog Sleep under a bench sleep under a bench Sleep แปลว่านอน under แปลว่าด้านล่าง Sleep under the bench ก็คือนอนด้านล่างของม้านั่งยาว Climb a tree climb a tree ปีนต้นไม้ Play soccer play soccer เล่นฟุตบอล Behind behind ข้างหลัง Next to next to ถัดไปหรือข้างๆก็ได้ค่ะ Above above อยู่ด้านบน อยู่เหนือขึ้นไปด้านบน Mirror mirror กระจก Student student นักเรียน House house บ้าน Bag bag กระเป๋า Cow cow วัว There is there are there is there are สองตัวนี้ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่ามี <coughs> มีหนึ่งสิ่งกับมีหลายสิ่งนะคะ There is คือมีสิ่งเดียว มีบางสิ่งบางอย่างแค่อันเดียวเท่านั้น There are คือมีบางอย่างหลาย ๆ อันหลาย ๆ สิ่งนะคะ ต่อไป Much much many many much many แปลว่ามาก Nurse nurse นางพยาบาล Plate plate จาน Oxen oxen วัวหลายวัวหลาย ๆ ตัว Shower, shower อาบน้ำ Computer, computer ก็คอมพิวเตอร์นะคะ Radio, radio วิทยุ Plant, plant ต้นไม้ Pet, pet สัตว์เลี้ยง Sink, sink อ่างล้างมือหรืออ่างล้างจานก็ได้ Bike, bike จักรยาน Phone, phone วิ Sofa, sofa บ้านเราก็เรียกว่าโซฟาเหมือนกันค่ะ Rug, rug พรม Bedroom, bedroom ห้องนอน Kitchen, kitchen ห้องครัว Toy, toy ของเล่น Door, door ประตู Shoe, shoe รองเท้า Window, window หน้าต่าง Chair, chair เก้าอี้ Clock, clock นาฬิกา อันนี้เป็นนาฬิกาแบบแขวนผนังนะคะ My, my ของฉัน Your, your ของคุณ Crayon, crayon สีเทียน Bird, bird นก Shirt, shirt เสื้อเชิ้ต Umbrella, umbrella ร่ม ต่อไป เอา Children, children เด็กๆ Sugar, sugar น้ำตาล Cake, cake ขนมเค้ก Egg, egg ไข่ Turtle, turtle เต่า Seaweed, seaweed สาหร่าย Octopus, octopus ปลาหมึก Jellyfish, jellyfish อะไรนะที่มันเป็นตัวหยีๆสีขาวๆในน้ำน่ะ jellyfish เอ้าอยู่ๆกูก็ลืม แมงกะพรุน ลืมค่ะ <laughs> อยู่ๆก็ลืมค่ะ jellyfish แมงกะพรุน Balloon, balloon ลูกโป่ง Fish, fish ปลา Fishman อ้าวผิดค่ะ ต้องเป็น fisherman นะ fisherman ชาวประมงหรือคนตกปลานั่นเองค่ะ ยังไงฝากทบทวนคำศัพท์บ่อยๆนะคะ วันละ10คำก็ได้นะ อ่านทวนซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะอ่านเก่งและจะจำความหมายได้ค่ะสำหรับวันนี้บุยบุยค่ะ